ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ ครับมาเริ่มจากองค์แรกนะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ฮะ เนื้อผงน้ำมันนะครับอันนี้ออกกุปี37ที่วัดโคสิตารามนะครับ นี่ฮะฐาน3ชั้นนะครับนี่ สังเกตดูนะครับองค์พระจะนั่งสมาธิอยู่ในซุ้มนะครับ นี่เราจะมองเห็นคราบกุนะครับนี่ฮะ นี่ ด้านหลังนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ยังมีรอยคราบกุติดอยู่นะครับ นี่ฮะพระสมเด็จนะครับออกกุปี37นะครับ นี่วัดโคสิตาราม พบเจอได้น้อยนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านพิมพ์อกใหญ่นะครับนี่ฮะ นี่ เป็นเนื้อดินผสมผงนะครับนี่ฮะ นี่องค์นี้พิเศษนะครับเจ้าของเดิมเขาเอาจีวรมาปิดไว้นะครับยังไม่ได้เป็นเลี่ยมนะครับองค์นี้นะครับนี่ฮะ นี่พระสมเด็จแหวกม่านพิมพ์อกใหญ่นะครับแหวกปัญหาแหวกอุปสรรคต่างๆนะครับ ถ้านั่งมารวิชัยนะครับนี่ฮะ เส้นม่านเส้นรัศมีนะครับนี่มีความคมชัดนะครับสังเกตดูนะครับ นี่ใบหูนี่ครับติดคมชัดนะครับองค์นี้ นะครับพิเศษนะครับนี่ได้ ผ้าจีวรนะครับแล้วก็มีผ้า อักขระยันนะครับเนี่ยติดด้านหลังนะครับ นี่ ครับองค์ต่อมานะครับ ครับองค์นี้จะเป็นพระขุนแผนนะครับนี่ฮะ พระขุนแผนเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเนี่ย หลังกุมารนะครับองค์นี้จะเป็นหลังกุมารนะครับขุนแผนหลังกุมารนะครับนี่ด้านข้างเราจะมองเห็นรอยเบ้าประกบนะครับเนี่ยเป็นพิมพ์หน้ากับพิมพ์หลังนะครับเอามาประกบกันนะครับเนี่ยจะมองเห็นเส้นอย่างนี้นะครับ นี่ขุนแผนหลังกุมารนะครับ นี่ เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับเนี่ยถ้านั่งมารวิชัยเหมือนกันนะครับ นี่ด้านบนนี้จะมองเห็นซุ้มอย่างนี้นะครับ เรื่องเสน่ห์เมตตาโชคลาภเตือนภัยนะครับคุ้มครองนะครับ ปกปักรักษานะครับดีมากนะครับเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นนี่พระลีลานะครับเนี่ย ลีลาหย่องนะครับเนี่ยเป็นของพ่อกวยถือว่าเป็นยุคแรกๆนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ เนื้อดินนะครับองค์นี้นี่สวยงามนะครับนี่ฮะ นี่ท่านใดสนใจนะด้านหลังจะเป็นนูนๆอย่างนี้นะครับเป็นยุคแรกๆเลยนะครับ พระลีลาหย่อง ลีลาย่างก้าวนะครับทำอะไรก็เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับเนี่ย นี่ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็น พระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับเนี่ยฐาน3ชั้นนะครับนี่ฮะ พระสมเด็จพิมพ์คะแนนหลวงพ่อกวยนะครับเจ้าของเดิมก็เลี่ยม เดิมๆไว้เลยนะครับเนี่ยเลี่ยมโบราณเลยนะครับเนี่ยสวยงามนะครับ เนี่ยจะเป็นหลังเรียบนะครับเนี่ย ปี 2515 นะครับนี่เนื้อผงน้ำมันนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับนี่ องค์นี้จะเป็นสีผึ้งนะครับสีผึ้ง นี่ออกปี 21นะครับสีผึ้งนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ด้านในก็จะมีปลาตะเพียนเงินตะเพียนทองนะครับตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ นี่ไม้ลักไม้ยมนะครับเนี่ย สีผึ้งก็จะดีมากเลยนะครับเรื่องเสน่ห์เมตตาค้าขายโชคลาภนะครับด้านล่างก็จะเป็นเลขหนึ่งอย่างนี้นะครับนี่ฮะ นี่ของหลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็จะมีนี่ฮะ มีพระปิดตาเนื้อดินนะครับองค์นี้พิเศษนะครับนี่ฮะ นี่ พบเจอได้น้อยนะครับที่จะมีพระปิดตาเนื้อดินนี่ด้วยนะครับนี่ฮะ ท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ ครับมาดูแถวที่2นะครับนี่จะมีจันลอยนะครับ จันลอยเมฆลาสารีบุตรนะครับปี15นะครับนี่ฮะออกวัดหนองอีดุกนะครับนี่ฮะ นี่องค์นี้จะเป็นเนื้อผง น้ำมันนะครับนี่ องค์ใหญ่พอสมควรนะครับนี่ฮะนี่ ท่านชอบพระองค์ใหญ่หน่อยนะครับจะเป็นองค์นี้นะครับนี่ฮะพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับนี่จะมีเม็ดไข่ปลาล้อมรอบอย่างนี้นะครับนี่ด้านหลัง นี่องค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับนี่ฮะความเก่าความแห้งนะครับเนี่ย เป็นพระเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ฮะพระสมเด็จ นี่จะมองเห็นหูเลยนะครับองค์นี้นะ นี่ พระสมเด็จฐาน1 2 3 4 5 6 7 ชั้นนะครับเนี่ยพระสมเด็จฐาน7ชั้นหลังยันนะครับเนี่ยนี่ด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้นะครับ นี่รอยกดรอยปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับพระสมเด็จนะครับ ทักกันเข้ามานะครับ องค์ต่อมานะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพระสันนะครับนี่พระสันพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อกวยนะครับเป็นเนื้อดินนะครับนี่พระสันนั่งถ้านั่งมารวิชัยนะครับหลวงพ่อกวยได้นำพระสันที่หักชำรุดนะครับมาบดผสมลงไปด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่ก็จะมองเห็นรอยกดอย่างนี้นะครับรอยนิ้วมือกดหลังแอนๆอย่างนี้นะครับ นี่ฮะรอยกดด้วยแรงกดนะครับลงไปนะครับเป็นธรรมชาตินะเนื้อดินจะมีคราบลักคราบลานะครับเนี่ยติดบ้างนะครับนี่ฮะ นี่ท่านนั่งมารวิชัยนะครับท่านใดสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อดินนะครับเนี่ย นี่องค์นี้เป็นผงสุพรรณนะครับนี่ผงสุพรรณก็ท่านนั่งมารวิชัยเหมือนกันนะครับ เนี่ยเป็นพระผงสุพรรณองค์สีเทาๆนะครับเนี่ย เป็นเนื้อดินนะครับองค์นี้ไม่ใช่ผงใบลานนะครับนี่ฮะนี่เรามองเห็นดินนี่ฮะ แดงๆเทาๆดำๆนะครับเนี่ยอยู่ในเนื้อพระนะครับนี่ฮะ นี่ พระผงสุพรรณนะครับเนี่ยของหลวงพ่อกวยอีกพิมพ์หนึ่งนะครับนี่ฮะหูจะยาวๆนะครับพิมพ์นี้นะครับนี่ฮะ ใบหูจะยาวอย่างนี้นะครับถ้านั่งมารวิชัยนะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาด้านหลังจะมีรอยนิ้วมือกดลงไปนะครับ ครับองค์ต่อมานะครับ นี่องค์นี้จะเป็นพิมพ์กลางนะครับ พระศิวลีพิมพ์กลางนะครับ เนื้อผงพุทธคุณนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ องค์นี้จะเลี่ยมเดิมๆมาเลยนะครับ นี่ด้านหลังนะครับนี่ฮะ นี่จะเลี่ยมเดิมๆกันน้ำไว้อย่างนี้เลยนะครับนี่ฮะ นี่เนื้อผงพุทธคุณพระศิวลีพิมพ์กลางนะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับ มีถือไม้เท้านะครับ มีย่ามนะครับเนี่ยสะพายบาตรแบกกรดนะครับนี่ฮะ ขออะไรก็ได้นะครับเสน่ห์เมตตาโชคลาภนะครับเนี่ยพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วก็องค์สุดท้ายนะครับ ครับองค์นี้จะเป็นกุมารทองนะครับ กุมารทองปี21นะครับ องค์นี้เอามาเลี่ยมใหม่นะครับนี่ฮะ นี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้นะครับนี่ด้านหลังก็จะมีอักขระยันต์นะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ จะอุ้มถุงเงินถุงทองนะมีสร้อยนะครับนี่ฮะ แล้วก็จะมีเนี่ย ข้อมือกำไลข้อมือกำไลข้อเท้านะครับ ทำอะไรก็มีกำไลนะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับ ปี21นะครับกุมารทองปี21นะครับ อันนี้องค์นี้กระไหลทองนะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักกันเข้ามาครับ ครับสำหรับท่านที่จะติดต่อเช่าบูชานะครับ พระหลวงพ่อกวยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ID Line นะครับ 0966731624 นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 0991841563 นะครับ และฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ